มาฮอดแล้วครับบ้านตานางหมู่บ้านสวยงามดังเทพนิยายที่เมืองเซโปนเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบูมังกองครับ มาฮอดอากาศเย็นนะพี่น้องบ้านนี้นะครับสี่โมงเย็นครับพี่น้องชาวบ้านกำลังพากันนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินแลงครับพี่น้อง โอ้อากาศเย็นเนาะแม่เนาะ เพิ่นยังมีการใช้ สากโบราณโคกโบราณตำข้าวอยู่ครับบ้านนี้ครับ ลูกชายบ่
ลูกชายเจ้าเอ้ย
โอ้ นี่ครับบรรยากาศครับ อากาศยังเย็นอยู่เลยครับพี่น้อง อากาศหนาวเย็นครับบ้านนี้นะ บรรยากาศดีขนาดเลยครับบ้านนี้ครับ
ยามหนาวเนี่ยยามนะ มีมีแต่ลม
แล้วก็ขึ้นไปทางทึ่งนะชมวิวงามครับพี่น้อง อากาศดีขนาดเลย อากาศเย็นสุดๆเลยครับ นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยวิวธรรมชาติแล้วก็มีแม่น้ำลำธารไหลผ่านวิวหลักล้านเลยพี่น้อง จุดชมวิวหลักล้านที่บ้านตานางครับ งามแห้งพี่น้องดังเทพนิยายเลยครับ สวยงามสุดๆเลยครับบ้านนี้ มาถึงแล้ว บางคนก็กำลังย่างกลับมาแต่สวนแต่ให้แถวนี้เพิ่นปลูกเกษตร เกี่ยวกับมันต้นขายครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดหมู่บ้าน ที่หาส้มได้ยากครับ เข้าไปข้างในอีกจะมีน้ำตกไห่ส้มครับตาดสะแลน แถวนี้นะ แต่วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศหมู่บ้านวิวหลักล้าน มาเบิ่งชาวลาวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในตอนแลงที่หมู่บ้านแห่งนี้วิวงามแห่งพี่น้อง เฮือนของชาวลาวครับ เพิ่นไปหน้ายังบ่มาอยู่หลังนี้นะ อากาศดีขนาดเลย เฮือนงามเนาะ
เออ
เฮือนงามบรรยากาศขนาดเลยไม่เท่า มื้อแรงขอนอนนำเด้อมื้อแรงเด้ออากาศเย็นขนาดเลยบ้านเจ้าเนาะ
ฮะ
เฮ็ดหยังกินแรงมื้อแรง
กินยัง
จะกินหยังได้กินไก่สองตัวเจ้าเห็นแล้ว
โอ้ โห บ่มีแล้วตาย
<laughs> อันนี้เฮือนแม่เนาะโอ้พี่น้อง
ฉันชีแล้วหมดค่ะ
อยู่จะคนนั่นนี่ อยู่กันจะคน
ช่องทำคน
สามคนเนาะกับกับลูกสาวเนาะ
บ่ในลูกไผ่
ลูกไผ่เนาะอ๋อโดยโดยโดย ย่างไก่เมื่อยบ่
เออเมื่อยเอ้ย
บ่เมื่อยเนาะแข็งแรงเนาะจักปีแล้ว
ชาวเอ้ย
เฒ่าแล้วเนาะ
เออบ่มีลูกได้เฮานะ
อ๋อโดยเอาบ่ลูกเขยนี่ไอ้คนนี้ยังโสดเด้อนี่นี่นี่
ผัวบ่มี เออที่แต่
โอ้โดย
บ่มีลูกบ่มีเต้า
ผัวได้ซะ
ผัวก็บ่มี
บ่มีคือบ่หาซะ
เออผัวปะก็เฮาบ่ได้ลูกก็ผัวปะ
โอ้โดย
โอ้เฒ่าแน่
มื้อแลงลูกสิกินข้าวแลงนำเด้อมื้อแลงเด้อ
เออ
แกงหน่อไม้สู่กินเนี่ยเด้อ
เฮือนอยู่ก็บ่มีลูกเอ้ย
โอ้ย เฮือนอยู่บ่มีอยู่ไสซะ
ที่เฮือนน่ะ ทุกข์ยากแม่นลูกเอ้ย เฮือนอยู่ก็บ่มีลูกเอ้ยลูก
มาแต่
บ่มีได้เฮือนอยู่
ก้นมันต้นครับเอามาขายแล้วก็คนพื้นเมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮือนครับพี่น้อง สาวงามแห่งบ้านตานางสบายดี จักปีแล้วเนาะนี่ หนาวเนาะ
กะลาแต่เป้าจะยอเว้ยกะลาจ้อมา
น้องสาวอันนี้น้ำกินบ่ หาบหามาไก่บ่ ไก่เนาะเฮือนเจ้าอยู่ไส โอ้พี่น้องแข็งแรงขนาดเลยสามตุกสี่ตุกครับ โอ้พี่น้องแข็งแรงขนาดเลย อันนี้คือเฮือนของสาว บ้านตานางพี่น้อง นอนจะคนอยู่นี่ เจ็ดคนเนาะอันนี้ลูกเจ้าบ่
เจ็ดคน
เฮ็ดกินแซ่บๆเด้อมื้อแรกสิมากินข้าวนำเด้อ มื้อนี้เอาอาหารมา ฝากพี่น้องชาวบ้านตานางครับพี่น้อง ชาวลาวบ้านนี้อาบน้ำตามลำธารธรรมชาติอยู่ครับพี่น้องใกล้ๆพุ่นนะพี่น้อง ให้เพิ่นแกงหน่อไม้สุกินมื้อแลงกำลังปอกแล้วก็มื้อแลงเฮาสิมานอนยามพี่น้องชาวบ้านตานาง
แต่ช่างเกาไอ้นั่นแท้
น้องพลอยเนาะ ลูกไผ่ของแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องกำลังตำข้าว แข็งแรงเนาะกล้ามใหญ่เนาะ <laughs> อันนี้ข้าวข้าวไห่เนาะ
เออค่ะ
ข้าวไห่ปลูกเองนี่วะ โอ้พี่น้องครับแข็งแรงขนาดเลยครับ จักชั่วโมงแล้วตำหั้นนะ
หนึ่งโมง
ฮอด ฮอดบ่สองชั่วโมง
เบิดมาฮอดหนึ่งโมง
อ๋อโดยโดยโดยนี่ครับพี่น้องครับแข็งแรงขนาดเลยครับ นี่คือวิถีชีวิตในชนบทสาวลาวตำข้าวเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้อง สุดยอดเลยครับพละกำลังครับ
ละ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 หมดเลย
ตอนนี้เพิ่นใส่ครกเป็นซีเมนต์เลยพี่น้องแทนไม้นะ เมื่อก่อนสมัยโบราณแล้วก็บางหมู่บ้านยังใช้ไม้ในการเฮ็ดครกตำข้าวอยู่ครับ แต่ว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นพัฒนาขึ้นพี่น้อง เพิ่นใช้ปูนซีเมนต์เฮ็ดครกแทนครับ
ค่ะแอร์เรียน
อันนี้คือเฮาตำข้าวเอาไว้กินแลงค่ะเนาะนึ่งข้าวค่ะเนาะ
เออ
มื้อแลงกินหน่อไม้มื้อแลงเนาะมื้อแลงเนาะ โดย
ลูกไม้ลูกนี่ ตั้งลูกไม้โจนเป็นไงลูกรักลูกไม้ไทย โมเสียบเนอะ
อันนี้คือข้าวตำซุมื้อเนาะ
อืม
ปกติน้องสาวตำข้าวนี่จักโมง ยามใดเช้าหรือแลงสินะตำข้าวแต่ละมื้อ
โอ้ยบ่ฮู้ภาษาลาว
อ๋อ พูดภาษาลาวไม่ได้ ได้ภาษาบางกองอย่างเดียว
อ๋อเหรอ เหมือนฝนจะตก
ป้าพี่น้องครับเพิ่นกินข้าวตำมือทุกคาบเลยครับพี่น้อง สาวบ้านนี้ครับสัมพ่อจังผิวงามเปล่งปลั่งแข็งแรงสุคนเลยครับ เพิ่นกินข้าวตำมือพี่น้อง
ไม่มีสารพิษ
ครับ มีแต่กำลังขนาดแข็งแรงด้วย
เขาเรียกสัตว์อยู่ปะ
ฟัดฟัดเข้าอะไร
เราจะเป็นกินให้ตายนะ มาดู แล้วก็ข้าว คนที่นี่เขาจะ ไม่ได้ออกไปสีข้าวข้างนอกนะหรือว่าในนี้ไม่มีโรงสีข้าวนั่นเองนะก็เลย
นี่ครับคนกินข้าวส่วนไก่ก็กินห้ำกินขี้เกียจที่เพิ่นพัดข้าวแหละพี่น้อง
ข้าว คือ
เลี้ยงไก่ตอนแลงไปในโตเลยครับ
แรง เหมือนฝนจะตกเลยนะอากาศดีนะ
ตอนนี้ฝนลงเม็ดครับมีฝนที่ชายแดน
วันนี้อากาศดีมากเลยนะ
เซโปน
เออ
เนี่ย
อ๋อตามอีก
สังเกตเวลาสากลงไปตำข้าวครับมันจะบุญพร้อมเลยพี่น้อง มันจะมีสเต็ปในการตำข้าวอยู่ครับ
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าผ่านหมู่บ้านแต่ว่าชาวบ้านบ่มีไฟฟ้าใช้เพิ่นยังทุกข์ยากอยู่พี่น้องได้ตำข้าวกินครับ เป็นหมู่บ้านอยู่กลางป่าภูเขาที่ เข้าถึงได้ยากที่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับ หมู่บ้านห่างไกลความเจริญพี่น้อง